ลัคนาราศีมิถุนในเดือนมิถุนายนนี้ การงานในเดือนมิถุนายนนี้สำหรับชาวลัคนาราศีมิถุน คุณอาจจะต้องทำงานค่อนข้างเหน็ดเหนื่อย ช่วงนี้คุณจะมีก่อร่างสร้างตัวค่อนข้างมาก คุณจะมีการช่องทางทำมาหากินค่อนข้างเยอะ คุณอาจจะต้องเหน็ดเหนื่อย แต่งานของคุณควรจะลำดับให้ดี ควรจะค่อยๆเป็นค่อยๆไป งานของคุณก็จะประสบความสำเร็จค่อนข้างเป็นอย่างดีช่วงนี้อาจจะมีงานที่จะต้องวิ่งวุ่น หรือมีปัญหาที่จะต้องทำงานแก้ไขปัญหาในหลายๆด้าน แต่คุณก็จะสามารถทำได้ประสบความสำเร็จ หากคุณใช้เหตุและผลและใช้ความมุมานะอดทนพยายาม งานของคุณก็จะสำเร็จไปได้โดยไม่ยากเย็นนัก ช่วงนี้หากใครก็แล้วแต่ที่ทำงานเกี่ยวกับงานช่าง งานก่อสร้าง งานทางด้านเทคโนโลยี และไฟฟ้า หรืออุปกรณ์ต่างๆที่เกี่ยวกับช่างคุณจะประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดี อย่างคาดไม่ถึงเลยทีเดียว แต่หากคุณใจร้อนก็อาจจะเกิดข้อผิดพลาดขึ้นได้ แต่หากคุณใจเย็นและใช้เวลาในการพินิจพิจารณาค่อยๆเป็นค่อยๆไป ตามลำดับขั้นตอน ไม่ก้าวกระโดด งานของคุณก็จะเสริมสร้างความมั่นคงให้กับคุณได้ในอนาคตเลยทีเดียว รวมทั้งงานที่คุณวางแผนเอาไว้ อาจจะเป็นงานหลักและสร้างความมั่นคงให้กับคุณให้กับชีวิตของคุณสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนในช่วงต่อๆไปได้เป็นอย่างดี เรื่องของการเงิน การเงินของชาวลัคนาราศีมิถุนในเดือนมิถุนายนนี้ ในเดือนนี้ค่อนข้างอาจจะมีความเครียดหรือมีความวิตกกังวลเกี่ยวกับเรื่องการเงินมากพอสมควร แต่คุณจะได้รับความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือมีคุณให้หยิบยืมเงิน หรือหากคุณได้ขอความช่วยเหลือจากใครแล้ว คนก็ไม่ค่อยจะปฏิเสธ รวมทั้งในช่วงเดือนนี้คุณอาจจะมีโชคอย่างฟุกๆทำให้คุณได้เงินทองหรือมีโชคลาภให้คุณอย่างคาดไม่ถึงเลยทีเดียว ดังนั้นความเครียดของคุณ หากคุณพยายามทำใจตัวเองให้สบายๆ ลดความเครียดให้น้อยลง พยายามหาช่องทางในการทำมาหากิน หรือในการหาเงินในช่องทางต่างๆ คุณก็จะประสบความสำเร็จ โดยที่คุณไม่ต้องเครียดมากจนเกินไปนัก ทำให้คุณจะต้องเสียสุขภาพไปโดยเปล่าๆ ดังนั้นหากคุณทำได้แบบนี้แล้ว ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ก็จะมีโชคลาภดีๆ มีโอกาสดีๆ ให้คุณอย่างคาดไม่ถึงเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน ผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะคอยให้การสนับสนุน แม้กระทั่งหากใครที่มีการกู้ยืมเงินจากหน่วยงาน หรือสถาบันทางการเงินต่างๆ ก็จะได้รับความร่วมไม้ร่วมมือเป็นอย่างดี รวมทั้งหากใครที่แล้วแต่ทำงานและรอเบิกค่างวดอยู่ การเงินช่วงนี้ก็จะเข้ามาอย่างที่คุณคาดไม่ถึงเลยทีเดียว โชคต่างๆก็จะมีให้คุณเป็นอย่างมาก แต่ที่ผ่านมาอาจจะทำให้คุณเครียดอยู่บ้าง ก็ขอให้คุณพยายามทำใจให้สบาย คุณก็จะผ่านพ้นเกี่ยวกับเรื่องการเงินในเดือนนี้ได้อย่างไม่ยากเย็น แถมยังมีโชคดีๆให้คุณได้มีลุ้นในช่วงนี้ ทางด้านความรัก ความรักของชาวลัคนาราศีมิถุนในเดือนมิถุนายนนี้ สำหรับคนโสดช่วงนี้คุณอาจจะเริ่มรู้สึกว่าคุณค่อนข้างจะโดดเดี่ยวเดียวดายหรืออยู่คนเดียวค่อนข้างเยอะ แต่ทั้งนี้คุณก็จะมีโอกาสที่จะได้เจอกับคนที่มาจากต่างถิ่นต่างแดนหรือชาวต่างประเทศที่อาจจะมาสนใจคุณก็อาจเป็นไปได้รวมทั้งบางคนอาจจะมีการเดินทางท่องเที่ยวหรือพบปะเพื่อนฝูงทำให้มีโอกาสได้เจอคนใหม่ๆอย่างที่คุณต้องการซึ่งอาจจะเป็นโอกาสที่ดีทำให้คุณได้รู้สึกมีชีวิตชีวาในช่วงนี้เพิ่มมากยิ่งขึ้นสำหรับใครบางคนที่ยังไม่มีใครเข้ามาหากช่วงนี้ชาวลัคนาราศีมิถุนได้ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือขอให้เจอเนื้อคู่ดีๆคุณก็จะมีโอกาสได้เจอเนื้อคู่ตามสถานที่ต่างๆหรือตามสิ่งที่คุณได้ร้องขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือก็มีโอกาสเป็นไปได้สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วคนที่มีคู่อยู่แล้วช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้แก่กันมากนักอาจจะมีการเดินทางไกลระหว่างคู่ของคุณในเรื่องของการทำงานทำให้ไม่ค่อยได้เจอกันมากพอสมควรแต่ทั้งนี้หากคุณสร้างความเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกันในเรื่องนี้ก็จะไม่มีปัญหาเพราะจะทำให้คุณมีความสุขกับคู่ของคุณได้อย่างไม่ยากเย็นรวมทั้งก็จะเป็นการสร้างฐานในอนาคตทำให้คุณและคู่ของคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะพึงพออกพอใจในการสร้างอนาคตร่วมกันได้เป็นอย่างดี สำหรับบางคู่อาจจะมีการเดินทางไปต่างประเทศหรือต่างถิ่นต่างแดนต่างจังหวัดเพื่อเป็นการพักผ่อนระหว่างคุณกับคู่ของคุณรวมทั้งคนในครอบครัวก็จะมีความรู้สึกสดชื่นมีความกระชับความสัมพันธ์ภายในครอบครัวได้ดียิ่งขึ้นดังนั้นในช่วงนี้หากใครที่มีคู่อยู่แล้วต้องการสิ่งใดแล้วไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือก็จะมีโอกาสประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างสูงในเรื่องของครอบครัวและความรักของชาวลัคนาราศีมิถุนในเดือนนี้